ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด้วยกันคารวะด้วยกันที่อ้างตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนกลับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูล่างทรงพิธีกรรมสดอข้อต่อชตววะตาวัตถุมงคลกลับไม่ปกป้องคําสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของเตียงโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุด กานีับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กําลังปกป้องรักษาพระศาสนาการแตกแยกการทะเลาะเบาแหวงกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนโดยเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริงกับความปลอมหรือความเชื่อเนี่ยมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ได้ค่าลงไปเมื่อมันได้ค่าไอ้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทําลายทำลายความจริงให้มันบ่นมองไปให้ได้ เราจึงอย่าลืมว่าคําสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงอิ่ห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหอไร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยคนตื่นทําจริงหอรอปฏิบัติทมจริงหรอไปทัวลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นทํานี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยามาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวัน เมื่อขึ้นสื่อแสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อนมันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพุทธเจ้ามันจะโดนทําลายทําร้ายไปหมดดังนั้นการแตกแยกกันเนี่ยมันไม่ใช่แตกแยกที่เป็นการทําลายสังคมนะแต่มันทําให้สังคมกําลังตื่นตัวมันทําให้สังคมกําลังตื่นรู้มันทําำให้สังคมเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่โดนหลอกไม่โดนดึงเงินไม่มีใครที่จะสามารถบันดึง มาดึงอะไรอ่ะมาดึงทรัพย์สมบัติพระสถานหรือทําให้เขาเนี่ยโง่อง,องงายไร้สาระลงปดีกําลังฉลาดขึ้นกําลังตื่นตัวขึ้นกําลังที่จะพัฒนาศักยภาพในชีวิตของเองเดินตามเหตุตามปัจจัยมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนาไม่ใช่ทําลายพระศาสนากําลังทําให้คนมีปัญญาเรียกว่าความเจริญไม่ใช่ความเสือ่อมเออหนูเห็นด้วยแบบที่อาจารย์พูดนั่นแหละคะ่ะแล้วก็หนูคิดว่าพระส่วนใหญ่มาฟังก็ก็น่าจะแจ้งด้วยเหตุปัจจัยอะ่ะ ถ้าท่านไม่ดึงดันน่ะมันก็ท่านก็น่าจะแจ้งท่านก็น่าจะแจ้งด้วยด้วยด้วยหลักของเหตุปัจจัยที่อาจารย์ยกมาเออแล้วหนูก็ว่าศาสนาพุทธนะศาสนาพระเจ้าเป็นศาสนาวิพัฒชวาทต่คุณก็บอกว่าเออเป็นวิพัชวาาใชท่นี้คุณก็ต้องแยกแยะก็ต้องคุยกันด้วยก็คุณก็ต้องคุยกันด้วยหลักการของเหตุและผลน่ะเราไม่ได้จำนนจำนนเพราะว่าเอออาจารย์พูดอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ชนะอาจารย์พูดเก่งอาจารย์ชนะ หรืออาจารย์มีคนชื่นชมมากอาจารย์จงชนะไม่ใช่แต่การพูดคือมันเป็นการยกธรรมอะ่ะถ้าคุณคิดว่าธรรมของคุณมันชัดกว่าของอาจารย์คุณก็ยกธรรมที่มันชัดกว่าของอาจารย์มาโต้แย้งติใช่ไหมล่ะคะอเออถ้าจะยอมรับกันก็ควรยอมรับกันด้วยข้อธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่ายอมรับกันด้วยอันอื่นที่หนูว่าที่หนูไม่ได้ให้ความสําคัญเลยไม่ใช่มายอมรับกันเพราะว่าท่านเป็นพระท่านพูดท่านจึงดูคําพูดท่านจึงดูมีน้ําหนักกว่าอาจารย์เบียท่านถือศินสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคำพูดท่านจึงดูมีน้ําหนักดูน่าเชื่อถือกว่าอาจารย์เบียเชื่อถือสิลห้าข้อสําหรับหนูไม่ใช่ทำใครกล่าวก็คือทำต่อให้อุบาสกยกกล่าวมันก็คือทำพระถ้าท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่งที่ท่านยกขึ้นมันเป็นอัธมมันก็คืออัธมมันไม่ใช่ แค่นั้นเองสําหรับสําหรับหนูอ่ะผูอาจารย์อันหนึ่งที่หนูเห็นเป็นปัญหาและหนูอยากพูดมากก็คือหนูอยากให้อะไม่จะไม่ไม่ไม่ไปไม่ไ่ไม่ไปเจาะจงเฉพาะกลุ่มพระแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเออมีอคติกับพระไจว่าอยากให้กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพุทธนะคะ กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชมอาจารย์เบียไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางคําสอนของอาจารย์เบียรหรือแม้แต่ก็ไม่ได้ชอบที่หน้าดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แคร์และไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องโลก,กธรรมนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดฉันอยู่ในโลกฉันก็ต้องเจอโลก,กธรรมอยากให้แบบมองให้เห็นกันจริงๆว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมุติว่า,า,ส,มมวาสิ่งที่พวกคุณทํากันอยู่เนี่ยอ้างว่ามันเป็นความดีงามอยู่แล้วแล้ว การที่ใครมาพูดแตกต่างออกไปเป็นการที่กำลังทำให้มันเกิดพยันตรายต่อสังคมทำให้ศาสนาพุทธเ,เขาใช้คำว่าอะไรหนูจำไม่ได้แต่ใช้คำค่อนข้างรุนแรงอ่ะจะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูแย่เอาใช้คำแบบคนสมัยใหม่ก็แล้วกันเจะทำให้ศาสนาพุทธดูแย่นู่นนี่นั่นน่ะคำถามจริงๆคือสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ยมันทำให้คนสบายใจอยู่มันทำให้คนสบายใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม มันทําให้คนเขามีสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมทําให้คนเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเช่นเม่ว่าอะไรอะ่ะที่อาจารย์ไปแตะแล้วตั้งคําถามใช้ควาว่าตั้งคาถามแล้วกันรเรื่องการดูดวงการบูชาวัตถุมงคลการทําพิธีแเดอเคะหรืออะไรต่างๆก็ตามที่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบชักจูงและชักชวนคนไปทาเนี่ยถ้าเขาไปทําแล้วเขาหมดทุกข์เขาไปทําแล้วเขามีความสุขจริงๆเขาไปทําแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขางอกงามขึ้นจเจริญขึ้นจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมาตั้งคําถามกับคนอย่างอาจารย์เบียร์หรือคนอย่างดิฉันทําไมในทางกับการมันเป็นเพราะว่าในทางกับการมันเป็นเพราะว่าก็สิ่งที่พวกคุณชักจูงและชักนําผู้คนให้ทํากันอยู่ทุกวันเนี้มันมีแต่ทําให้คนในสังคมมาอ่อนมีความอ่อนแอทางจิตใจมากขึ้นมีความรู้สึกท้อทแท้หมดหวังมากขึ้นมีความรู้สึกแบบไม่พ้นไปจากทุกข์มากขึ้นหรือมีทุกเท่าเดิม เขาจึงต้องหาคําแนะนาําเขาจึงต้องหาที่ปรึกษาเขาจึงต้องหาที่เพึ่องอันอื่นหรืออันใหม่หรือเปล่าคุณก็ต้องตั้งคําถามกับตัวพวกคุณให้ดีๆซึ่งสําหรับดิฉันดิฉันมองว่าก็เป็นเพราะสิ่งที่ไม่ว่าทั้งพระทั้งคารวาสที่เป็นกลุ่มคนพุทธอีกกลุ่มหนึ่งกําลังทําอยู่อะมันไม่ได้ให้คําตอบที่มันสิ้นสงสัยกับผู้คนไงเพราะสิ่งที่คุณทํามันไม่สิ่งที่คุณทําหรือสิ่งที่คุณ ชักนำอยู่อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทําให้คนหมดทุกข์หรือคลายทุกข์ไง เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่เอาเขาไม่อยากจะได้แนวทางแบบนี้แล้วได้คําปรึกษามาแต่ละอย่างมันมีแต่ทําให้ไม่สบายใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งผ้าอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีแต่างตรงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัย์ ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบบ้านชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะฟังแต่คําฟังแต่คาพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่นหนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะเออเออเข้าใจออแต่หนูหมายถึงอีกคนมันมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทําให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ยอืมพูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยาก เขาอยากได้คําแนะนําเขาอยากได้ที่เพื่องอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทําให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทําให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเองทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างที่ฉันถามเอา้าเนี่ยปัญหามันมันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแบรี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้ง ปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักคำสอนพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรยัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราเชาวพุทธแต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขาการกระทําของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ปัญหาอะไรเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งนั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอน มีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักธรมสอนพระเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นให้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกําลังของพระศาสนากําลังของพันวัดบาลอาลามหรือพระมิสูุสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศัยอิงอาศัยอะไรอริงอาศายัยเดรัจฉานวิชาอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้บาซึ่งลาบสการะลเงินทองของตน จึงไม่สนใจต่อพระสัจธรรมและหลักศัจนาความจริงของคําสอนพระเจ้าในปัจจุบันมันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุกข์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุกข์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดๆทันทีผู้เจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิด แต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทําอะไรเยอะแยะโดนหลอกโดนหลอกประเด็นไม่รู้ตัวได้สามไปแต่คําถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทเอียงไปสู่ฝั่งนั้นควักเงินออกจากการะเป๋าไปทําพิธีกับเขาไปเสนอรกกับเขาไปต่อชตะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแกนแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักค้ำสอนพูะเจ้า เรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคําสอ่งพุทธเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้ยแต่สุดท้ายตอนเนี้ปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กําลังจะโดนอุดปากมีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกาลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มมาเรื่องแบบนี้คนเริ่มตื่นรู้ตื่นทํามมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารเรื่องเนี้เป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแยก yeah.